สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง ที่มาเก๊านะคะ กับผลงานชนะ สอง แพ้ สอง ของทีมสาวไทย วันนี้ Sport Insider ก็ถือโอกาสทำความรู้จักกับนุกนิกณัฐณิชาใจแสน เซตเตอร์สายแบ๊วดีกรีไม่ธรรมดา กับผลงานที่อวดชาวโลกได้ว่า เธอนี่แหละที่จะมาสานต่อความปังต่อจากนุสราต้อมคำและพรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับไทยรัฐสปอร์ตทุกช่องทางด้วยนะคะ รับรองว่าจะไม่พลาดเรื่องราวอินๆกับ Sport Insider แน่นอนค่ะ จบไปแล้วกับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง กับการที่ต้องสู้โดยไม่มีพรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์มือหนึ่งของทีม เนื่องจากเธอได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แพ้แคนาดาไป หนึ่งต่อสาม เซต ใน VNL สนามที่ หนึ่ง นัดที่ สามนอกจากขาดผู้บัญชาเกมรุกของทีมอย่างพรพรรณแล้ว VNL สองพันยี่สิบสี่ หนนี้เรายังไม่มีเพียวอัชราพรคงยศในสนามแรก ส่วนสนามที่สองเนี่ยก็เพิ่งได้เธอมาช่วยในเซตที่ ห้า ของเกมที่ชนะฝรั่งเศส สามต่อสอง เซต เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ไอนึกถึงคำว่าสถานการณ์สร้างวีรสตรีค่ะ หลังจากที่พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์มือหนึ่งของเรานะคะ ได้รับบาดเจ็บในเกมที่แพ้แคนาดา หนึ่งต่อสาม เซตในเกมที่เจอกับเกาหลีเนี่ยเราต้องใช้นุกนิกยืนเป็นมือหนึ่งแทนนะคะ และนั่นคือการเป็นมือหนึ่งครั้งแรกของเธอ ท้ายที่สุดเนี่ยทีมชาติไทยแพ้เกาหลีไป หนึ่งต่อสาม เซต เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรอบ สาม ปี เธอถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์กดดันต่างๆนานานะคะ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรค่ะ ได้แต่ซุ่มซ้อมท่ามกลางความกดดัน และก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ นุกนิกเนี่ยก็เอาชนะความกดดันจูนเข้าหาทีมได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เซตบอลได้หลากหลายทำให้บอลเร็วเนี่ยที่เราไม่ได้เห็นจากในสนามแรกเนี่ยสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้อย่างมากในสนามที่สองค่ะ ถ้าจะบอกว่านุกนิกใหม่สำหรับทีมชุดนี้ก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยคือเด็กสาวจากชุดเหรียญเงิน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ชุด ยู สิบเจ็ด ในตำนานของแฟนๆวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะชุดนั้นเนี่ยเอาชนะจีนที่นำมาโดยหลี่หญิงหญิงนะคะ แล้วก็เอาชนะเกาหลีใต้รอบรอง เข้าชิงไปเจอกับญี่ปุ่นก่อนจะแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งตัวหลักในชุดดังกล่าวก็คือตัวหลักของทีมชุดนี้อย่างบีมพิมพิชยากกรำ บุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรี และมดวิภาวีสีทองนั่นเองค่ะ เส้นทางแต่ละคนเติบโตแตกต่างกันก่อนที่จะมาร่วมเล่นกันใน VNL สองพันยี่สิบสี่ หนนี้บีมและบุ๋มบิ๋มเนี่ยมีชื่อติดทีมชุดใหญ่ต่อเนื่อง เล่นในไทยแลนด์ลีก แล้วก็ออกไปลุยลีกนอกตามลำดับ ส่วนมดวิภาวีเนี่ยก็เล่นกับทีมชุดเยาวชน ไล่มาตั้งแต่ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ก่อนที่จะมีชื่อติดทีมชุดใหญ่ลุยเวิลด์กลางปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขณะที่นุกนิกนะคะก็เข้าไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตลอดจนกระทั่งในปี สองพันสิบหก นะคะ เธอเลือกที่จะเรียนต่อในคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำให้เธอเนี่ยต้องเรียนไปด้วย ซ้อมไปด้วย แล้วก็เล่นลีกให้กับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดทีมในไทยแลนด์ลีกไปด้วยค่ะ แม้ว่าต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันทั้งเรียนไปด้วย สอบไปด้วย ซ้อมไปด้วย แต่นุกนิกเนี่ยก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเฉียบขาดทำให้เธอได้รับรางวัลการันตีมากมายค่ะ อย่างเช่นการพาทีมคว้าเหรียญเงินศึกยุวชนชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบสี่ เหรียญทองเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันสิบสี่ และเหรียญทองแดงเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบหก รวมถึงคว้ารางวัลส่วนตัวอย่างเซตเตอร์ยอดเยี่ยมในรายการยุวชนหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ อีกด้วย เนื่องจากนุกนิกเลือกที่จะโฟกัสไปที่การเรียนนะคะทำให้เธอหายหน้าหายตาไปสักพัก ก่อนที่จะกลับมามีชื่อติดทีม ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเจ็ด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบเจ็ด ไล่มาจนถึง ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบเก้า และก็มีชื่อติดทีมชุดใหญ่ลุยศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดยขณะนั้นนะคะ เธอเป็นสำรองของพรพันธ์ แต่ก็ไม่ได้ลงเล่นมากนัก แล้วก็มีชื่อบู VNL สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ลงเล่นไปเพียงหนึ่งนัด ยังไม่ทันได้เซตเนี่ย ก็โดนเปลี่ยนออกอดเล่นไปซะก่อน มาในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นุกนิกได้รับบาดเจ็บหนักในเกมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก จากจังหวะที่เทคตัวลงมาทำให้มีอาการเส้นเอ็นอักเสบนะคะ จากข้อเท้าพลิกรุนแรง ตอนนั้นเนี่ยคาดว่าจะพักแค่ไม่กี่สัปดาห์ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ข้อเท้านะคะ หายหน้าหายตาไปหลายเดือน ก่อนที่จะกลับมามีชื่อติดทีมสาวไทยชุดลุย VNL สองพันยี่สิบสี่ และถูกเลือกให้เป็น สิบสี่ ผู้เล่นที่ไปในสนามที่ หนึ่ง และสนามที่ สอง ค่ะ และนี่คือเส้นทางที่ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบของนุกนิกณัฐณิชาใจแสนค่ะ ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่น ยู สิบเจ็ด ในตำนานอย่างบีม บิ๋ม มด ออกไปเล่นลีกนอกกัน เธอเนี่ยไป try out ที่ลีกเกาหลีนะคะ แต่ก็ไม่ถูก draft เข้าสู่ทีม ลงเล่นใน VNL เป็นตัวจริงครั้งแรก ก็อยู่ในเกมที่แพ้เกาหลีครั้งแรกในรอบ สาม ปี เธอเนี่ยต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ ก่อนที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามที่ สอง ก็หวังว่าปีนี้เธอจะฟอร์มปังกับทีมชาติ และก็ได้ไปเล่นลีกนอกอย่างที่เธอวาดฝันไว้ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ แฟนๆ คนไหนมีความคิดเห็นอยากสอบถามอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไอก็จะไปซอกแซกรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับไทยรัฐสปอร์ตทุกช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ